ผลิตภัณฑ์ที่แลบของผมนะครับพัฒนาขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวสารสกัดไบโอแคลเซียมนะครับผมที่มีลักษณะคล้ายฟันและก็กระดูกของคนเรานะครับที่เอามาใช้เป็น Active Ingredient นะครับผมในยาสีฟันสูตรลดการเสียวฟันครับผม สวัสดีครับผมวรวัฒน์ วัฒนฐานะมาจากภาควิชาวิศวกรรมวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับคุณสมบัติที่สำคัญของยาสีฟันของเรานะครับก็คือจะมีการ ผสมนะครับผมตัวแคลเซียมนะครับผมที่มาจากธรรมชาติหรือว่าไบโอแคลเซียมครับผมที่สกัดได้จากสารธรรมชาตินะครับแล้วก็มีอนุภาคที่มีขนาดเล็กนะครับในระดับนาโนซึ่งอนุภาคตรงนี้จะช่วยนะครับผมในการเติมนะครับผมร่องนะครับผมหรือว่ารอยต่างๆที่สึกหรอของฟันนะครับผมถ้าเราใช้งานไม่ถูกต้องอย่างเช่นสมมุติว่าเรากินของซ่าอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วมันก็จะไปทำลายเคลือบฟันใช่ไหมครับตัวสารไบโอแคลเซียมตัวนี้ก็ลงไปนะครับผมสมานเคลือบฟันได้นะครับผมการเสียวฟันก็เลยลดลงครับผม
ดิฉันนางสาวพัชจิราสันตกุลค่ะ เป็นนิสิตป.โท ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ค่ะ ก็ทางเรานะคะได้นำวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยมาทำการวิจัยค่ะ เป็นเวลาระยะประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะเราก็วิจัยจนค้นพบว่า สามารถใช้ลงไปเป็นแคลเซียมในยาสีฟันได้ดีค่ะ ปัจจุบันนะคะเรามีการพัฒนายาสีฟันขึ้นมา 2 สูตรด้วยกันค่ะ เป็นสูตรที่จะมีการเน้นทางด้านสมุนไพรและอีกสูตรหนึ่งเราจะใช้เป็นสูตรเกลือค่ะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับยาสีฟัน
ขนาดตอนนี้ครับจะมี2ขนาดนะครับคือขนาด90 กรัมนะครับผมกับขนาดทดลองนะครับแต่ละขนาดก็อย่างที่กล่าวไปนะครับเราจะจำหน่ายแค่ขนาด90 กรัมนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ129 บาทนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมจะมีการวางจำหน่ายที่ Golden Place แล้วก็ Lemon Farm ครับผมก็นะครับความรู้สึกสำหรับการทำงานวิจัยชิ้นนี้นะครับผมก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากนิสิตเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตที่ยังศึกษาอยู่นะครับหรือว่านิสิตที่เรียนจบไปแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีความสุขมีความสนุกจากการที่เราทำนะครับงานวิจัยที่ไม่ใช่งานวิจัยแค่ตีพิมพ์อย่างเดียวนะครับเป็นงานวิจัยที่สามารถที่จะออกมาเป็น product ต่างๆนะครับผมที่สร้างประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนิสิตนะครับผมเป็นอันดับแรกเลยนะครับทั้งนิสิตไทยแล้วก็นิสิตต่างชาติในแลบด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากประเทศพม่าเอ่ยแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับผม
Hello everyone, my name is Aung Ko Myat. I'm studying PhD in the Kasetsart University, Faculty of Material Engineering, as an exchange student from Myanmar. So when I came to Kasetsart University, I've been studying my PhD with Ajahn Worawat and his like KU Upcycling family. So in KU Upcycling family, I studied about like biomaterial engineering, and that was so interesting, and this also good for the sustainability of the world.
So as I study like KU Upcycling family, the students and my colleagues are so friendly to me, and we do lab together, and I have like many, many great experience.
ก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือผมขอขอบพระคุณนะครับผมทุนวิจัยนะครับผมที่สนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะครับผมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมทุนนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะครับผมปี 2567 ถึง 2568 ครับ